สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการรูทเครื่องกันนะครับ ตามที่ได้สัญญากันไว้ในคลิปก่อนนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมแฮกเราก็คือ SB Game Hacker ถ้ายังไม่ได้รูทมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษสองฝั่ง unroot ก็คืออะไรไม่รู้นะครับไม่เข้าใจ ก็ root test กดอะไรก็ได้ครับ แล้วก็กดย้อนกลับ นี่นะครับ โดยเราจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ โดยโปรแกรมนี้เราจะโหลดไม่ใช่ใน Play Store นะครับ ใน Play Store จะไม่มี เราจะโหลดในนี้นะครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับ เราจะโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถหาโหลดได้จาก Play Store นะครับ พิมพ์ไปว่าว่ารอแป๊บนึงนะครับ พิมพ์ว่านะครับ B U browser ครับ B R O เนี่ยครับกดอันที่สองเลยนะครับ อันที่สองก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา กดอันนี้เนี่ยครับ อันนี้จะไม่เป็นเหมือนลูกอุ้มมือมานะครับ เนี่ยครับ อะไรไม่รู้นะครับอ่านไม่ออก เวลาเราโหลดมาเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดมาเลย เปิดเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์ว่า root นะครับ R O O T นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาครับ ให้เราอันเอาอันที่สามนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้มันจะมีเครื่องหมายเป็นลูกศรใช่ไหมครับ เครื่องหมายสีส้มๆนี่คือติดตั้งครับ โหลดแล้วยังไม่ได้ติดตั้ง แบบนี้ชี้ลงข้างล่างก็คือโหลด แบบนี้ก็คือโหลดแล้วเปิด ก็คือเปิดนะครับ แล้วก็โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วก็หาโปรแกรมที่ชื่อว่า SB Game Hacker นี่นะครับ มันจะเป็นรูปกากบาทอย่างนี้ก็คือยังไม่ได้รูทนะครับ ไอ้ที่เป็นเครื่องหมายถูกแล้วแบบนี้ก็คือรูทแล้ว แล้วก็กดตรงนี้นะครับ รูปกากบาท แล้วก็กดนี่เครื่องหมายถูก ก็กดย้อนกลับ แล้วก็มาดูนะครับว่าแฮกว่ารูทได้ไหมครับ เข้าเลย อ่า นี่นะครับ รูทได้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ งั้นเราจะมาสอนการแฮกด้วยนะครับนี่ครับ เราจะแฮกเกมซอฟต์แวร์ Subway ครับ Subway Subway Surf นี่นะครับ ถ้าเราเข้าแล้วมันก็จะมีรูปประแจอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับประแจ รอแป๊บนึงนะครับ มันช้าครับ นี่นะครับ อาจจะมาแฮกเงินกันนะครับ ว่าจะแฮกได้จริงหรือไม่ อ่า เริ่มกันเลยครับ โดยนะครับเกมซอฟต์แวร์เนี่ยครับมันจะไม่สามารถแฮ็กโดยตรงได้นะครับ เช่น เออเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีหลังนะครับ อ่า แล็ก อืม ไม่รู้ครับมันต้องสอนครับเล่นเป็นครับ ไปเลย สมมติว่านะครับวิธีการแฮ็กนะครับง่ายๆครับ สมมติว่านะครับเราจะแฮ็กตังค์นะครับแล้วก็ใส่จำนวนตังค์ที่เรามีเข้าไปสมมติตังค์เรามีอยู่ สามพัน แล้วก็ใส่เลข สามพัน เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ยอมตายก่อน เอา ชวบ อืม โดยเกมซอฟต์แวร์นี้นะครับมันจะไม่สามารถ แฮ็กได้โดยตรงๆนะครับมันต้องแฮ็กทางอ้อมครับเช่น สมมตินะครับตังค์ผมมีอยู่สิบเก้าบาทครับผมจะแฮ็กตังค์นะครับตังค์มีสิบเก้าบาท ผมก็ใส่เข้าไป สิบเก้าบาท บางครั้งมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับเครื่องหมายนี้นะครับเออ ก็เข้าไปเล่นอีกทีนึงทำงานก็ได้ครับให้ตังค์มันเพิ่มหรือว่าลดก็ลด กี่บาทก็ได้ครับ ให้ตังค์มันเพิ่มหรือว่าลดไปก่อนก็ได้ครับแล้วก็ กลายเป็นยี่สิบหกบาท แล้วเราก็ใส่เข้าไป ยี่สิบหก มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับก็คือได้ครับแล้วก็ ใส่จำนวนที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย สองพัน ล้านใส่ได้สูงสุด สองพัน ล้านนะครับหน่วยสิบร้อยพัน ล้านสิบร้อยพัน อืม เออครับลืมบอกไปนะครับว่า เกมซอฟต์แวร์นี่มันไม่สามารถแฮกแฮกได้โดยตรงๆนะครับเราจะต้อง แฮกทางอ้อมก็คือ สำหรับคนที่โหลดมาใหม่นะครับต้องแฮกไปแฮกทางนี้นะครับ ตอนที่มันให้มากับ เอ่ออะไร ให้มันตอนที่มันให้เราล็อกอินกับ Facebook ครับ มันจะให้ตังค์เรา ห้าพัน ใช่ไหมครับเราก็กดเข้าไป ห้าพัน ห้าพัน ใช่ไหมครับก็บางครั้งมันจะมีขึ้นภาษาอังกฤษสองอันนะครับ ให้กดฝั่งนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเลย สองพัน ล้าน ล็อกอินครับล็อกอิน ดูนะครับว่ามันจะขึ้นป่ะ อ่ะหลุด คลิปนี้อาจจะนานไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ทนทนช่วยๆกันทนทนดูนะครับ เต็มเต็มเต็ม ปูดปูดปูดเต็ม แฮกได้ไหมแฮกได้ไหม ลองดูจีลองดูจี อ่านี่ครับเอามาแฮกมานะครับ นี่ครับเราจะได้แล้วเดี๋ยวเราต้องแฮกแล้ว แล้วก็ไปห้าพัน กดเย่กดเย่ครับกดเย่ <laughs> เอ้าหลุดอีกแล้วน่าเบื่อ นี่นี่ ได้หล่นดี เดี๋ยว ขึ้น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 เออ รูด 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 โอ้โห นี่นะครับสถิติผมนะครับ ดูนะครับสถิติผม ไหนเอา นี่นะครับตังนะครับเป็นไงครับสองพันล้านนะครับ ซื้อเลยครับเออซื้อเลยซื้อเลย โอ้โห อืมแพงใช่ไหมอ่าเรียบร้อยครับ นี่ นี่ซื้อให้หมดครับ นี่ นี่ซอมบี้เลย นั่นแหละ นี่แหละ นินจา กูก็เอา ลักกี้เลย ใครเนี่ยคิง นั่นแหละ ฟิซซี่ ใช่ปะ แฟรงค์ แล้วก็ตัวละครใหม่ นี่ อะไรตัวอะไรเนี่ย หุ่นเชิดเหรอ อ๋อแล้วก็ ตัวพวกนี้เราจะต้องใช้ซื้อใช่ไหมครับนี่ครับผมมีวิธีนี้ นี่เราจะ ถ้าอยากได้ตัวพวกนี้นะครับนี่ครับ เข้ามา ลุ้นของครับ นี่มันลุ้นของครับ ครับ อ่า ครับสอนวิธีการแบบแฮกตัวแบบพวกนั้น หมวกหนึ่งอันใช่ไหมครับ อ่าผมก็ใส่ได้หมวกหนึ่งอันผมก็ ใส่เข้าไปหนึ่งอัน อย่างนี้อะไรสเก็ตบอร์ด ไม่เอา อะไร อะไรกุญแจ ไม่เอา วับ อ๋อนี่นี่เดี๋ยวผมจะแฮกนี้ครับ อ่าใส่เข้าไปสี่สิบเก้าอัน ไหนดูที่จะได้ไหม โอ้ย วับ เอามาครับเอามาเอามา ผมได้เทปสองอันแล้วใช่ไหมครับผมก็ใส่เข้าไปเลขสอง แล้วก็ นะครับ โอ้ งั้นขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เสียเวลามาเยอะแล้วครับ